วิศวกรหนุ่มจากนนทบุรี ผู้มีความฝันอันประหลาด ที่อาจโยงใยไปถึงอดีตชาติของเขา เดินทางมายังถนนปากแพรก เพื่อตามหาบรรดาผู้สูงอายุ ซึ่งเกิดสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา หรือเคยสนทนากับคนร่วมสมัยในยุคนั้น ผู้สูงอายุท่านแรก ที่อาจมีโอกาสได้เรียมถามเรื่องสงครามโลกในอำเภอเมืองกาญย่านถนนปากแพรก คืออาจารย์ลำไยสิริเวชพันธ์ ท่านเป็นชาวจังหวัดนครปฐมแต่ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนวิสุทธรังสีอำเภอเมืองกาญจนบุรี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2495 ต่อมาอาจารย์ลำไยได้สมรสกับคุณศิลป์สิริเวชพันธ์ น้องชายของคุณบุญผ่องสิริเวชพันธ์เจ้าของบ้านสิริเวชพันธ์หรือร้านสิริโอสถบุญผ่องแอนด์บราเธอร์ อาจารย์ลำไยได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองมาจากคุณบุญผ่อง หลายเรื่องเป็นต้นว่าเสรีไทยเคยมาชวนให้คุณบุญผ่องลอบสังหารทหารญี่ปุ่น แต่ท่านปฏิเสธ เพราะเห็นว่าทหารญี่ปุ่นทำไปตามหน้าที่ คุณบุญผ่องต้องการช่วยเพื่อนมนุษย์โดยไม่แบ่งเชื้อชาติชนชั้น และไม่สนใจว่าใครนั้นจะอยู่ฝ่ายใดในสงคราม โดยความเอื้ออารีของท่าน ทำให้คุณบุญผ่องสนิทสนมกับนายแพทย์เบียรี่ดันลอป ศัลยแพทย์ชาวออสเตรเลีย ซึ่งเป็นอดีตเชลยศึกในสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านผู้นี้เดินทางมาร่วมพิธีแอนแซกเดย์เพื่ออุทิศแด่เชลยศึก ในปีพ.ศ. 2528 ที่สุสานดอนรักอำเภอเมืองกาญ ในงานดังกล่าวนายแพทย์ดันลอป กล่าวสดุดีชาวไทยที่เคยช่วยเหลือเชลยศึก ฝ่ายสัมพันธมิตร ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะมิตรของท่าน คุณบุญผ่องสิริเวชพันธ์ นายแพทย์ดันลอปเสนอให้ใส่ชื่อคุณบุญผ่องในนามของ มูลนิธิ The Weary Dunlop บุญผ่อง Exchange Fellowship ซึ่งเป็นการประสานงานระหว่าง Royal Australasian College of Surgeons กับราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย ในการส่งแพทย์ไทยไปฝึกปฏิบัติการด้านศัลยกรรม เพื่อรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่สอง และเพื่อ ตอบแทนความดีของคนไทยที่ได้ช่วยเชลยศึก ออสเตรเลียจึงมอบทุนให้ศัลยแพทย์ไทย ไปฝึกอบรมเทคนิคทางศัลยกรรม ในประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ความรู้และความมีอัธยาศัยไมตรีของอาจารย์ลำไย ทำให้อาคันตุกะจากทั่วประเทศ มักจะแวะมาหาปูชนียบุคคลบนถนนปากแพรกท่านนี้ และมาชมนิทรรศการถาวร ในบ้านสิริเวชภัณฑ์ อันจัดแสดงภาพถ่าย ตลอดจนสิ่งของซึ่งเกี่ยวข้องกับคุณบุญผ่อง วีรชนแห่งถนนปากแพรก ผู้สูงอายุท่านต่อมาเป็นอดีตคนงานสุสานช่องไก่ในสมัยสงคราม คุณยายเสงี่ยมนุชดำรง มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่น ซึ่งแบ่งปันยารักษาแผลให้แก่ท่าน ในสมัยที่ยายอายุเพียง 15 ปี สงครามเป็นช่วงเวลาที่ยารักษาโรคขาดแคลน เพราะโรงงานยาประสบปัญหา ไม่สามารถผลิตยาด้วยปัญหาต่างๆนานา หลังสงครามมหาเอเชียบุรพาสงบลง คุณยายเสงี่ยมไปทำงานในสุสานช่องควาย ซึ่งเรียกเพี้ยนเป็นสุสานช่องไก่ โดยทำหน้าที่ทาสีบนไม้กางเขน ในสมัยนั้นสุสานช่องไก่ยังไม่มีแท่นปูน นางสาวเสงี่ยมได้ค่าแรงวันแรก 5 บาท ทำงานในสุสานมานานหลายปี จนมีเงินเดือนเดือนละ 3,000 บาท ตอนหลัง เสงี่ยมย้ายมาทำงานในสุสานดอนรัก หรือสุสานสหประชาชาติ ซึ่งชาวบ้านนิยมเรียกว่า ป่าช้าฝรั่งหรือป่าช้าอังกฤษ สุภาพบุรุษร่วมสมัย ในสงครามมหาเอเชียบุรพา ซึ่งยังอาศัยอยู่ในบ้านย่านถนนปากแพรก เช่นเดียวกับคุณยายเสงี่ยม คือคุณตาสมัยสุขชัยยะ คุณตาสมัยเกิดในปีเดียวกับคุณยายเสงี่ยม คุณตาสมัยเคยเป็นช่างไม้ในค่ายปากแพรกของทหารญี่ปุ่น ได้ค่าแรงวันละ 50 สตางค์ ทำหน้าที่สร้างค่ายเฉลยศึก หลังเลิกงานประจำจากโรงงานกระดาษ หนุ่มสมัยจะไปทำงานพิเศษในค่ายปากแพรก ตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่ม คุณตาสมัยเล่าว่าเสรีไทยสายโรงงานกระดาษ ต้องผ่านการฝึกจากค่ายเสรีไทยในอำเภอพนมทวน หลังสนทนาเรื่องสงครามมหาเอเชียบุรพาจบ จิตรกรสมัครเล่น รวบรวมความกล้านำกระดาษที่สเก็ตภาพหญิงสาวในฝัน ผู้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ถึง 3 ครั้ง ออกมาให้ผู้สูงอายุพิจารณาแล้วถามว่า คุณตาครับ คุณตาเคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ไหมครับ อาจรู้ดีว่าถ้าหล่อนยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ หล่อนจะเป็นเช่นไร แต่เขาก็ยังปรารถนาจะได้เห็นหน้าหล่อน แม้เป็นเพียงนางในฝัน แต่ความรักนั้นมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆที่จะมาบังคับหัวใจกันได้ ให้มีเหตุมีผล เมื่ออดีตคนงานโรงงานกระดาษไม่อาจบอกได้ว่าเคยเห็นหน้านางในฝันหรือไม่ อาจจึงไปกราบอธิษฐานต่อรูปจำลองของพระวิสุทธรังสี ที่เป็นบุคคลร่วมสมัยในสงครามมหาเอเชียบุรพา ณ มณฑปหลวงปู่เปลี่ยน วัดใต้ ขอให้ลูกช้างได้พบกับคนที่ลูกรัก ถ้าหากวันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ อาจมั่นใจว่า ถึงหล่อนจะกลับมาเกิดใหม่ เขาก็จะจำหล่อนได้ทันทีที่ได้เห็นหน้า เขาจะให้เวลาตนเองค้นหาหล่อนในอำเภอเมืองกาญ เขามั่นใจว่า หล่อนผูกพันกับโรงงานกระดาษ มันจะต้องกลับมาเกิดใหม่ ในย่านนี้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงไร แต่ความผูกพันในผืนแผ่นดินถิ่นกำเนิด หนักแน่น มั่นคง เสียยิ่งกว่าความรักในบุคคล